สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆเลยครับ ราคา 139,000 บาทนะครับ กับ Mazda 3 2.0 ตัวท็อปซันรูฟครับ รถสวยมากๆนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ ผ่อนได้ด้วยครับ เครดิตดี เน้นใช้งานสบายๆ ผ่อนชิวๆ 3,400 ผ่อนได้ 5 ปีนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ลองมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ บริการจัดส่งให้ทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนภายในสวยมากๆนะครับ คันนี้เป็นซันรูฟครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เครื่อง 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนครับ มาชมเช็คดูได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆเลยครับ นี่ครับ ดูเบาะภายในสวยสะอาดนะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีซันรูฟใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ในราคา 139,000 บาทนะครับ มาชมดูได้ครับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็จัดส่งให้ท่านได้ถึงบ้านเลยครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมดูก่อนได้เลยครับ อยู่ใกล้ๆกระทุ่มแบนสมุทรสาครก็ไปชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้นำมาฝากนะครับ ก็รถปีเล็กนะครับ ก็ยังมีที่ได้ผ่อนนะครับ ผ่อน 3,400 ใครเครดิตดีอยากมีรถใช้งานนะครับ ผ่อนชิวๆเลยครับ เดินทางใกล้ไกลก็เอาไว้ท่องเที่ยวเอาไว้ใช้งานได้นะครับ คันนี้ใช้งานแล้ว 180,000 กิโลเมตรนะครับ ขับรถสวยๆกว้างขวางนั่งสบาย ใครที่ชอบนะครับ ไม่มั่นใจใน Mazda ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับสำหรับ Mazda ขับนะครับ คันนี้สวยจริงๆครับนำมาฝากให้กับสมาชิกเผื่อจะถูกตาถูกใจนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ 139,000 บาทกับรถสวยๆทรงดีๆสภาพงามๆคัดและเช็คมาเรียบร้อยเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆครับรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำนะครับ การันตีการจัดส่งครับ ส่งให้ได้ทั่วไทย การันตีการโอนครับ รับประกันว่าคัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ กับงบประมาณกับความชอบที่สำคัญคือความเข้าใจนะครับ และที่แน่นอนคือเราคัดรถเช็ครถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับลองพิจารณาและตัดสินใจนะครับ กับงบประมาณที่ท่านมีและความชอบนี่เลยครับสวยๆไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายทั้งคันนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่กับสมาชิกที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ มีรถมาให้ชมเยอะแยะเลยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและงบประมาณที่ตั้งไว้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ จะยังคงหารถสวยๆมานำเสนอให้กับสมาชิกเลือกชมช็อปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ คันนี้สวยมากๆ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Mazda 3 Sunroof 2.0